สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer 3 Kane's Wrath กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ และในวันนี้นะครับ เราอยู่กับคุณ Win for Fun นะฮะ เล่นเป็น Nod สีเขียวอยู่ฝั่งขวาบนนะฮะ ส่วนคู่ต่อสู้ของเขานะครับผม gdi สีแดงนะฮะ ใช่ gdi จริงๆด้วยนะฮะ gdi faction หลักเลยนะฮะ คุณ Unleashed นะครับผมจาก clan UA นะฮะ gdi สีแดงที่ฝั่งซ้ายล่างนะครับผม อยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Tournament Decision นะฮะ ซึ่งตานี้ก็จะเป็นตา gdi ปะทะ Nod นะฮะ คู่รักคู่แค้นกันตั้งแต่เกมภาคแรกนะฮะ มายันภาค 3แล้วก็ลามไปถึงภาค 4 ด้วยนะ <laughs> อ่ะ โอเค ตอนนี้นะฝั่งสีแดงก็ส่ง Rifleman Squad วิ่งออกไป Scout นะฮะ ตามสูตรนะครับ ไม่มีอะไรมากนะ ส่วนฝั่งสีเขียวก็เช่นกันนะ Militant Squad โอเค อารักขา Saboteur นะฮะ ซึ่งก็คือ Engineer นั่นแหละ แต่เป็นของฝั่ง Nod นะฮะ ส่วนตรงนี้ก็ Engineer ที่แปลว่า Engineer จริงๆนะฮะ <laughs> ของฝั่ง gdi นะฮะ ขึ้นมาแต่ขึ้นมาทางนี้คุณทำอะไรจะไปยึด Defensive Tower ไม่แน่ใจ แต่ว่าจริงๆนี่ควรยึดอันนี้ก่อนนะ อ๋อ มี Engineer วิ่งมาอยู่นะ โอเค ขออภัยนะ เมื่อกี้ไม่เห็นนะ ตรงนี้ว่าไงครับฝั่งสีแดง เรียบร้อยนะฮะ ยึดหอคอยป้องกันไปได้นะฮะ 1 หอณจุดนี้นะฮะ และตรงนี้ฝั่งสีเขียวโอเค ยึดไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้มีการปะทะกันนิดหน่อยนะ โอ้โห เป็นทหารที่อยู่ในบ้านนะครับ ยิงอัดเข้าไปในบ้านนะฮะ จังหวะนี้ แต่ว่าตรงนี้ว่าไงครับ ฝั่งสีเขียวสร้าง Raider Buggy เข้ามานะฮะ โดนกระสุน โดนหากระสุนเข้าไปนิดหน่อยนะฮะ เอาแล้วอาคารหลังนี้นี่โดนยิงจาก2ทางเลยนะฮะ รู้สึกว่าจะมีแค่ฝั่งสีเขียวนะมั้งโดนยิงนะ เขาไม่สวน นะฮะ หรือว่าสวนอยู่แต่ผมไม่ทราบ อ๋อ ไม่ได้ยิงสวนเลยนั่น แต่ยังไงก็ตามนะ ตอนนี้ เมื่อกี้เหมือนจะเห็นการปะทะเล็กน้อย อ๋อ นี่ไง buggy อยู่นี่นะฮะ ฝั่งสีแดงตอนนี้ก็สร้าง War Factory ขึ้นมาแล้วนะครับ เปิดเป็นพิทบูก่อนฮะ พิทบูเนี่ยเป็นหน่วย scout เป็น detector นะฮะ แล้วก็เป็นหน่วยต่อต้านอากาศยานด้วยนะฮะ แต่ว่าด้วยความที่มันยิงเป็นอาวุธจรวดนะ ก็คืออาวุธระเบิดนั่นแหละ ก็ทำให้มันสามารถที่จะ ชนะทาง buggy ของฝั่ง Nod ได้นะฮะ อยู่ไหน อยู่นี่นะฮะ แล้วตรงนี้ เอ๊ะ เดี๋ยวทำอะไรเมื่อกี้ เอ๊ะ ตรงนี้ ลักษณะนี้นี่มัน วิ่งถอยหลังนะฮะ <laughs> ใช่นะวิ่งถอยหลัง <laughs> สุดยอดเลยอะยังไงก็ตามนะครับตอนนี้ฝั่งสีแดง ขับพิทบูออกไป scout นะฮะมาเจอว่าสีเขียวเขาประจำการอยู่ในอาคารหลังนี้แต่ก็ไม่ได้สาระสำคัญสักเท่าไหร่นะตรงนี้ว่าไงครับ Militant Squad โดนยิงเข้าไป หลบได้นะฮะจังหวะนี้ทั้ง squad เหลืออยู่คนเดียวนะครับเดี๋ยวถ้าวิ่งเข้ามาตรงนี้ก็โดนยิงสิฮะเรียบร้อยครับผม พูดเสร็จปุ๊บแตกปั๊บเลยนะแล้วตอนนี้ฝั่งสีแดงเข้ามาแล้วนะครับส่งพิทบูเข้ามา พิทบูก็ยิงอัดเข้าไปที่ War Factory ได้นิดหน่อยนะตรงนี้ฝั่งสีเขียวก็มี Scorpion แล้วนะครับเรียบร้อยครับพิทบูแตกนะฮะ ได้ทหารออกมา2คนนะ แสดงว่ารถคันนี้มีผู้โดยสารอยู่2คนนะครับตรงนี้ว่าไงครับมาเจอ Raider Buggy ยิงอัดเข้าไปอีกนะ พิทบูเนี่ยสามารถเอาไปยิง พวกยานเกราะรถถังได้นะเพราะว่ายิงเป็นอาวุธจรวดนะแต่ว่า ถ้าให้มาตัวกับ Scorpion ในพิทบูสู้ไม่ไหวอยู่แล้วนะยังไงก็ต้องหนีนะจังหวะนี้ แล้วตรงนี้ว่ายังไงเนี่ย อ๋อมีทหารฝั่งสีแดงเข้าประจำการอยู่นะ แล้วจังหวะนี้ฝั่งสีแดง ย้าย MCV มาเปิดฐานตรงนี้นะ สร้าง Refinery ที่แปลว่าโรงถลุงแร่ขึ้นมานะครับและตอนนี้ก็มี Predator Tank ออกมาแล้วนะ ก็โอเคนะครับพอกันบ้านได้อยู่นะแล้วตรงนี้ Power Plant ก็สร้างขึ้นมาอีกนะที่แปลว่าโรงไฟฟ้านะครับผมจะพูดทำไมวะ <laughs> ก็รู้กันอยู่แต่ว่าตรงนี้โอ้ ฝั่งสีแดงรู้สึกว่าโรงเก็บแร่จะไม่พอนะ แล้วเกมนี้เนี่ยส่งแร่ทีนี่มันส่งนานด้วยนะ นานแบบนานๆนะฮะ <laughs> อ่ะ ตรงนี้ฝั่งสีแดงส่ง Predator วิ่งเข้าไปสเกลนิดหน่อยนะฮะ แล้วก็เจอสิ่งนี้นะครับแล้วก็มี MCV ของ ฝั่งสีเขียวกำลังกระดึบมานะ เป็นหุ่นเดินฮะแล้วตรงนี้อะไรเนี่ยโอ้พิทบูนะฮะ ยิงอัดเข้าไปที่ MCV อย่างนี้เลยนะ โอ้โหและในขณะเดียวกันจังหวะนี้ฝั่งสีเขียวก็สร้าง Stealth Tank นะฮะ พิทบูต้องหนีออกก่อนนะครับ สู้ Stealth Tank ไม่ได้นะพิทบูถึงแม้ว่าจะยิงเป็นจรวดกันก็ตามแต่รู้สึกว่า Stealth Tank มันจะยิงรัวอยู่นะ หรือเปล่าหรือผมอาจจะเข้าใจผิด <laughs> แต่ยังไงก็ตามนะฝั่งสีเขียวตอนนี้ก็ได้ถอยออกมาก่อนนะตรงนี้เขียวมี Operation Center กับ Tech Lab แล้วเรียบร้อยนะฮะ โอเค อ่ะว่ายังไงครับ ฝั่งสีแดง <coughs> มาจ่อหน้าบ้านอย่างนี้เลยนะสีเขียวสร้าง Obelisk of Light ขึ้นมานะฮะ เสาแสงนะเกือบจะได้ยิงนะทำได้แค่ชาร์จนะครับจังหวะนี้นี่ไง รถถัง stealth มัน ยิงรัวมากนะ อย่างที่เห็นเลยนะ แล้วตรงนี้ว่าไงครับ เอา Reckoner โอ้โห มากางเป็นบังเกอร์อยู่นะจุดนี้ด้วยนะ เดี๋ยวข้างในนี่มีอะไร โอ้โห Black Hand แล้ว Black Hand เอามากางไว้ข้างๆโรงไฟฟ้าด้วยนะ เผาแป๊บเดียวโรงไฟฟ้าแตกบึ้มเลยนะ เรียบร้อยแล้วมีอะไรมาเคลียร์ไหมทำไมคุณไม่เคลียร์ล่ะครับ ฝั่งสีแดงฮัลโหล คุณมีทหาร เอ้ย มีรถถังอยู่ไม่ใช่เหรอ เรียบร้อยครับผม Black Hand ออกมาแล้วนะ โดน Rifleman Squad ยิงกดอยู่นะจังหวะนี้ แล้วยังไงล่ะครับ ผมวิ่งตามเลยนะจังหวะนี้ แต่ว่า Black Hand ยิงเป็นอาวุธไฟนะ มันเผาทหารแป๊บเดียวตายยกฝูงเรียบร้อยครับ พูดยังไม่ทันขาดคำไปแล้วนะฮะ ตรงนี้ไม่ฮะ APC ขึ้นมาโอเค ตรงนี้มี Watch Tower ด้วยนะ น่าจะมาสร้างแถวๆนี้นะจริงๆแล้ว <laughs> จะได้รีบเคลียร์ทหารก่อนนะจังหวะนี้ แล้วยังไงครับ Black Hand โอเค แตกยกฝูงนะฮะ ตรงนี้น่าจะเป็นการ ส่งมา harass แล้วก็ซื้อเวลานะฮะ ของฝั่งสีเขียวนะครับ เรียบร้อยครับ แตกหมดเลยนะฮะ และในขณะเดียวกันนะครับ ตรงนี้มีรถถังล่องหน วิ่งลงมานะฮะ ยังไงครับ snipe เข้าไปที่รถเก็บแร่นะครับ ยิงอย่างรัวเลยนะฮะ แป๊บเดียวแตกนะครับ เรียบร้อยครับผม Stealth Tank นี่เป็นหน่วย Hit and Run นะฮะ นี่อย่างที่มันบอกนะ Hit and Run Tank นะฮะ ก็คือเข้าตีและ ถอยหนีนะฮะ เที่ยวเข้าเที่ยวถอยเข้าเร็วออกเร็วประมาณนี้นะครับผม และตรงนี้โอ้โห Predator กับ Pitbull อยู่รวมกันอย่างอุ่นหนาฝาคั่งเลยนะ แต่รู้สึกว่า gdi สีแดงนึงผมรู้สึก แปลกๆอยู่อย่างหนึ่งนะ <laughs> เพราะว่ามันไม่ใช่สีประจำกองทัพ gdi นะ รู้สึกขัดใจเล็กน้อยนะ แต่ก็ ไม่ได้เกี่ยวกับรูปเกมนะ ว่าแต่รู้สึกว่าจะมีอะไร โอ้โหวิ่งเข้ามา Pitbull เฮ้ยเดี๋ยวนะ แล้วคุณสร้าง command post ไว้อย่างนี้ แล้ว unit รถที่มันออกจากประตูมามันก็เสียบเข้าไปในโมเดลตรงนี้ดิ <laughs> ตลกดีนะฮะ อ่ะ ยังไงก็ตามนะครับ จังหวะนี้ ฝั่งสีเขียวส่ง Spectre เข้ามา ได้ไงครับ เอ้า warp หนี โอ้โห ได้อย่างไรครับเนี่ย แต่ยังไงก็ตามนะ ยิง ถล่มจากระยะไกลนะครับ โอ้โห แล้วตรงนี้ฝั่งสีแดง ใช้ Support Power เป็นออก้ายิงถล่มนะ แตกหนึ่งนะครับผม อ๋อ ไม่ใช่ warp หนีนะ เมื่อกี้มันเป็น Support Power ของฝั่ง nod นะฮะ สร้างกองทัพภาพลวงตาผมนึกออกแล้วนะ <laughs> อ่ะ แต่ว่าตอนนี้ครับ โรงเก็บแร่สนามบินก็ไปแล้วนะ ฝั่งสีแดงอุตส่าห์สร้างสนามบินขึ้นมายังไม่ได้ใช้งานเลยนะ แล้วตรงนี้ Rifleman Squad โอ้โห ทั้ง squad เลยอยู่คนเดียวนะ ตรงนี้ เอ๊ะ ส่งอะไรเข้าไป รถเก็บแร่จะเข้าไปเก็บแร่เรียบร้อยสิครับ โอ้โห แล้วตรงนี้เสาแสงตั้ง 1 2 3 นะฮะ 3 เสาเลยนะ จะเข้าไปได้ยังไงล่ะครับเนี่ย <laughs> ฝั่งสีแดงนะ โอเค ก็ต้องใช้ Juggernaut ยิงสนับสนุนจากระยะไกลนะจังหวะนี้ โอเค ยิงเลยนะ โอ้โหแล้วตรงนี้ Spectre ยิงแข่งกับ Juggernaut เอาแตกหนึ่งนะฮะ Juggernaut เหลืออยู่ตัวหนึ่งนะ โอเคจังหวะนี้ยากแล้วครับ Spectre นี่มัน เคลื่อนที่เร็วยิงเร็วนะเอ้ยยิงแรงนะแต่ว่าเลือดมันน้อยนะ แล้วตรงนี้ไหมครับจะส่งพิทบูเข้าไปก็โดนสินะลักษณะนี้บึ้มแตกไปอีกนะ โอ้โหไม่ใช่แตกที่ ตัวนี้นะแต่ว่ามาแตกที่ซากนะฮะ ก็เท่ากับว่าซากก็พังนะครับเอา Engineer มายึดมาซ่อมแซมก็ไม่ได้แล้วนะ แล้วตรงนี้ก็มี Juggernaut มาอีกตัวหนึ่งนะครับ snipe เข้าไปที่เสาเลยนะแต่ว่า Spectre ยิงถึงไหมฮะ ไม่แน่ใจ Spectre ยิงถึงไหมน่าจะไม่ถึงนะอาจจะต้องขยับมาสักหน่อยนะแต่ว่าที่แน่ๆนะเสานี้ก็ใกล้พังแล้วนะแล้วตรงนี้ฝั่งสีเขียวเรียกเครื่องบินมาโปรยกับระเบิดนะครับผมโอ้โหโอ้โหแป๊บเดียวแตก ตรงนี้ Juggernaut คือยากและจะหนีออกยังไงนะแล้วตรงนี้ว่าไง Rifleman Squad โอ้โหส่งมาเคลียร์ระเบิดนะฮะ ยากแล้วแล้วตรงนี้โอ้ Reclamator Hub เอาไว้ผลิตMARV นะฮะMARV ก็คือ Epic Unit ของฝั่ง gdi นั่นเองนะครับผมแล้วตรงนี้ว่าไงครับเก็บแร่เอาหมดแล้วนะ รถเก็บแร่ก็จะย้ายมาเก็บตรงนี้ต่อนะแต่ว่ากองนี้ยังไม่มีคนยึดนะฮะแต่ว่าที่แน่นะครับ ฝั่งสีเขียวนี่สนามบินมาแล้วนะ Air Tower นะหอคอยอากาศนะฮะ แต่ว่าผมจะขอเรียกว่าสนามบินไปเลยแล้วกันนะเพราะว่ามันติดปากนะฮะ แล้วตรงนี้ฝั่งสีเขียวนี่ข้อดีคือเขาสร้าง Spectre ออกมาแล้วตำแหน่งดีมากเลย เหมาะกับการยิงถล่มเข้ามาระยะไกลอย่างนี้นะครับบึ้มเข้าไปนะโรงทหารแตกนะครับผมอุตส่าห์สร้างขึ้นมานะ ตรงนี้ไว้ครับ Reclamator ครับ น่าจะกำลังประกอบMARV อยู่ละมั้งนะ
Harvester under attack.
ใช่ไหมเอ่ยใช่ จริงๆด้วยนะ Harvester under attack ยังไงครับอ๋อรถเก็บแร่มาเก็บแร่ตรงนี้โดนทหารในตึกยิงนะ
Our base is under attack.
โอเคเข้าใจได้แล้วตรงนี้พิทบูโดนอะไรอะ พิทบูกะจะเข้าไปโจมตีนะครับจะโดนเสายิงไหมครับยิงเรียบร้อยครับทีเดียวบึ้มเลยนะฮะ ตรงนี้มาฟมาแล้วนะ เป็นรถถังขนาดใหญ่นะที่สามารถเก็บทรัพยากรโดยการ เหยียบกองแร่ได้นะ Green Tiberium Crystal นี่ไง แล้วตรงนี้เอ้ามัน body block กันอีกนะไปไหนไม่ได้แล้วยังไงครับโอ้โห เอาโมเดลเข้าไปชนกันแล้วนะจังหวะนี้บักแดกนะฮะ ตรงนี้อุ้ยมาฟโดนยิง ยิงแบบนิ่งๆชิวๆเลยนะแล้วตรงนี้ว่าไงครับกองทัพ วีนอมมาแล้วนะฮะอย่างเยอะเลยนะครับจังหวะนี้โอ้โหแล้วมากดใช้ระเบิดไทบีเรียมด้วยนะฮะ ฝั่งสีแดงจะแก้ทางไงครับจังหวะนี้มีการ น่าจะใช้อะไรนะระเบิดเคลื่อนเสียงป้าของ gdi ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ไง Supersonic Air Attack นั่นแหละนะฮะเอาไว้เคลียร์ฝูงอากาศยานของศัตรูนะ เพราะว่าตอนนี้ฝั่งสีแดงนี่เรดาร์หายไปแล้วนะครับไม่ทราบว่า MCV อยู่นี่โอเค โอ้โห เกมนี้ดูทรงแล้วท่าทางจะยาวนานนะแต่ว่าตอนนี้ฝั่งสีเขียวนี่ได้เปรียบนะเอ๊ะ ทำไมกับระเบิดทำงานอ๋อได้เป็นกับระเบิดของฝั่งสีแดงนะ ใช้ APC ในการวางนะหรือเปล่าไม่ทราบนะแต่ว่าที่แน่นะครับฝูงวีนอม เข้ามาตามเก็บมาร์ฟอีกนะจังหวะนี้ยังดีนะสีแดงเขาสร้างพิทบูไว้อย่างเยอะนะครับแล้วตรงนี้ไว้ครับอุ้ย Spectre ยิงถล่มเข้ามาอีกแล้วนะจากระยะไกลมากเลยนะ จังหวะนี้พิทบูต้องเข้าปะทะนะครับแล้ว Spectre อยู่ตั้งหลายคันนะแต่ไม่เป็นไรครับพิทบูมันเป็น detector อยู่แล้วนะครับมัน สามารถมองเห็นตัว Spectre ได้นะฮะ unit ล่องหนได้นะครับแล้วตรงนี้ว่าไง รถเก็บแร่ฝั่งสีเขียวก็เข้ามาให้เขายิงเล่นอีกนะจังหวะนี้โอ้โหแล้ววีนอมโดนสอยแบบ ชิวๆง่ายๆอย่างนี้เลยนะ ไปสิครับฝั่งสีเขียวร่วงไปแล้วนะฮะ ร่วงใส่หน้าผาไม่ใช่หน้าผาสิต้องเรียกว่าภูเขาเลยด้วยซ้ำนะจังหวะนี้แล้วตรงนี้ว่าไงครับ Spectre ยิงถล่มอะไรอ่ะ มิเข้าใจที่แน่ๆนะครับอันนี้น่าจะกดผิดละมั้งนะ แต่ว่าที่แน่ๆนะฮะจังหวะนี้พิทบูเข้ามายิงรถกับแร่ไปได้นิดหน่อยแล้วก็ถอยออกนะ และในขณะเดียวกันฝั่งสีแดงย้าย MCV มากางไว้ตรงนี้นี่เองนะฮะกำลัง น่าจะสร้างโรงถลุงแร่อยู่นะ <coughs> Refinery นะอ้าวแล้วไฟดับด้วยนะจังหวะนี้ยังไงครับ อ๋อ กดขายโรงไฟฟ้าทิ้งนะ ยากเลยนะครับจังหวะนี้ Production ก็จะช้าไปนะ ช้าไปนิดหน่อยโอเคโรงเก็บแร่เอ้ยไม่ใช่โรงเก็บแร่โรงไฟฟ้านี่ต้องรีบกดสร้างเลยนะ ตรงนี้ Garrisonable Structure ยังไม่ <coughs> เคลียร์นะฮะ ตรงนี้ว่าไงฮะ ฝั่งสีเขียว นี่จริงๆเนี่ยดันได้อยู่นะแต่ประเด็นคือมีแต่ Spectre ไงอาจจะต้องสร้าง Stealth ขึ้นมาช่วยนิดหน่อยนะ โอเคครับจังหวะนี้เอ๊ะเสียงใครยิงอะไร โอ้ยิงระเบิด EMP ลงมาตรงนี้นี่เองแล้ว Construction Yard โอ้โห ฝั่งสีเขียวอุตส่าห์เอามากางไว้ตรงนี้นะฮะดับไปเลยนะฮะจังหวะนี้และตรงนี้มาฟ รู้สึกว่าน่าจะมี Engineer อยู่2คนละมั้งฮะข้างในนี้ แล้วก็ เอา Zone Trooper ยัดเข้าไปด้วยหรือเปล่านะถ้าดูไม่ผิดนะฮะ เพราะ Zone Trooper ถ้าหากว่ายัดแล้วจะได้ป้อม เรียวกันนะ ตรงนี้ไว้ครับ Obelisk of Light มาแล้วแล้วจังหวะนี้ ยิงอัดเข้าไปเลยสิครับจังหวะนี้อัดแล้วในขณะเดียวกันมี พิทบูมาจากด้านบนด้วยนะฮะ จังหวะนี้มาฟแตกไหมครับ แตกเรียบร้อยนะแล้วจังหวะนี้มีการยิงถล่มมาจาก อวกาศด้วยนะฮะเป็น Support Power ของฝั่ง gdi นะครับแต่ว่ามาฟแตกไปแล้วเรียบร้อยนะ โอ้โห หนีไม่ทันนะต้องกดสร้างใหม่นะครับเนี่ยจังหวะนี้ ยิงถล่มก็ ทำได้แค่ เขาเรียกว่าไงนะปรับสภาพพื้นผิวให้มันเป็นหลุมบ่อแค่นั้นเองนะ แต่ว่าตรงนี้ฝั่งสีแดงโอเคสีแดงไม่สนใจแร่ตรงนี้แล้วนะแต่ว่า Tiberium Spike ยังอยู่นะ ไม่กดซ่อมด้วยนะครับ จังหวะนี้ว่าไงอวตารเข้ามา ยิงเข้าไปได้นิดหน่อย นะฮะฝั่งสีแดงตรงนี้ยังดีนะครับมีพิทบูกับพรีเดเตอร์อยู่นะฮะ แต่ว่าตอนนี้ฝั่งสีเขียวนี่หันมาเล่นอวตารนะอย่างที่บอกนะ บึ้มไปแล้วเรียบร้อยนะอวตารตัวหนึ่งนะ ตรงนี้แล้วตรงนี้มีพิทบูเข้ามาแจมอีกนะโอ้โหมี Zone Trooper โดดเข้ามายิงด้วย Zone Trooper ก็ snipe เข้าไปที่ตัวอวตารเลยนะ สีเขียวนี่ต้องถอยก่อนนะครับ แล้วตรงนี้พิทบูเข้ามา scout นะเสียสละชีวิตตัวเองนะครับผม <laughs> เพื่อเก็บข้อมูลให้กับกองทัพนะฮะ ตอนนี้กลายเป็นว่าเกมพลิกมาเป็นฝั่งสีเขียวก็ เสียเปรียบทางด้านจำนวนด้วยเช่นกันนะ จังหวะนี้โอ้โหแล้วตรงนี้ว่าไงครับพิทบูเข้ามาโอ้โหมี Spectre ยิงอยู่แนวหลังด้วยนะนี่ อย่างไกลเลยนะ จังหวะนี้ยังไงครับโอ้โหวีนอม เข้ามาเคลียร์นะจังหวะนี้ยิงเป็นอาวุธเลเซอร์แล้วนะครับมีการ research laser capacitor นะฮะ จัดการ Zone Trooper ไปได้เกือบหมดเลยนะตอนนี้เราอยู่3คนนะ1 squad ใช่ไหม อ๋อ2 squad นะโอเค และจังหวะนี้ว่าไงครับวีนอมโดนยิงอยู่นะ พิทบูไหลเข้ามาแล้วนะครับพรีเดเตอร์ก็มาแล้วนะฮะ ตอนนี้ฝั่งสีแดงกำลังรุกคืบเข้ามาอย่างดุเดือดนะฮะต้องสีเขียวต้องดึง Spectre เข้ามาซ่อมก่อนนะก็ยังดีนะมีอวตารคอยคุ้มกัน Spectre อยู่นะ จังหวะนี้ยิงเข้าไปก็บึ้มโอ้โห แตกนะฮะจังหวะนี้แล้วตรงนี้อะไรเนี่ยมาโดนกับระเบิดอีกนะครับ แล้วทำไม frame rate ตกวะเนี่ยเมื่อกี้ น่าจะเป็นเอฟเฟกต์นะฮะแล้วตอนนี้ยังไงครับฝั่งสีเขียวก็ค่อยๆดันเข้ามานะจังหวะนี้ เกมพลิกนะฮะเป็นรถถัง stealth โอ้โหเกือบจะเหยียบระเบิดอยู่แล้วนะ ตรงนี้มี Juggernaut ยิงอยู่นะอย่างไกลเลยนะครับตรงนี้จังหวะนี้ Stealth Tank ไม่พังนะเกือบพังนะครับผมโอ้โห หนีรอดออกมาได้นะ แล้วตรงนี้อวตารว่าไงฮะก็ต้องดึงกลับบ้านสิครับ สู้ไม่ไหวอยู่แล้วนะแต่ว่า Stealth Tank นี่ โดนทหารปืนกลยิงทีเดียวเนี่ยน่าจะบึ้มได้เลยนะพลังชีวิตแทบไม่เหลือนะครับเสียงอะไรโอ้ระเบิด EMP แต่มันไม่โดนใครเลยอะ ต้องขยับมาอีกสักนิดนึงนะฮะมันจะได้โดนโรงรถกับโรงเก็บแร่นะจุดนี้นะ แล้วตรงนี้ไว้ครับรถเก็บแร่คันนี้ไม่เก็บแร่ไม่ไปส่งแร่สักทีนะจังหวะนี้ จะพูดอะไรวะโอเคช่างมันนะอ่ะแต่ว่าตอนนี้นะครับฝั่งสีแดงรู้สึกว่าจะ drop Zone Trooper ลงมาอีกครั้งหนึ่งนะ มาจาก drop pod นะฮะ ตรงนี้ MCV เอาพังแล้วนะฮะเรียบร้อยครับผมอวตารพยายามจะไล่เหยียบนะฮะฝั่งสีแดงให้ Zone Trooper โดดออกมาณจุดนี้นะครับ อย่างดุเดือดนะฮะแล้วตรงนี้ว่าไงครับ Juggernaut ยิงอะไรอ่ะ ไม่ทราบนะฮะ แต่ว่าตรงนี้ฝั่งสีแดงโอ้โหสร้างฐานใหม่เลยนะรู้สึกว่านี้น่าจะกลายเป็นฐานหลักแล้วนะ จุดเกิดนั้นก็จะเป็นฐานรองไปนะฮะ Space Command Uplink อ่ะก็ยังดีนะที่ยังเหลือนี้ไว้อยู่นะ ส่วนตรงนี้ Construction Yard มีการล้อมรั้วไว้ด้วยนะคือกะจะไม่เคลื่อนที่แล้วใช่ไหม ตรงนี้ฝั่งสีแดงขายโรงรถทิ้งแล้วนะฮะ เอาตังค์นะดูทรงแล้วตังค์น่าจะไม่พอนะโอ้โหเลยอยู่หลักร้อยแล้วฝั่งสีเขียวว่าไงครับฝั่งสีเขียวนี่ก็พอกันเลยนะสีเขียว Tiberium Fuel หมดแล้ว MCV ไม่มีเหรอฮะ MCV น่าจะกำลังสร้างอยู่นะนี่ไง คันที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้เช่นไม่รู้เช่นกันนะฮะ จังหวะนี้แล้วตรงนี้ Spectre ยิงอัดเข้าไปไม่โดนใครเลยนะหนีออกได้ทันนะฮะฝั่งสีแดงแล้วในจังหวะเดียวกันนี้เอ้าสีเขียวส่ง Stealth เข้ามาทำลายหอ Spire นะฮะ เสาเรียกเสาเรียกหอก็ได้นะ Tiberium Spire แตกบึ้มนะฮะก็จะ spawn Tiberium Crystal ออกมานะรอบๆนะครับผม จังหวะนี้นะฮะแต่ตอนนี้ว่ายังไงครับสีแดงดึง Juggernaut กลับบ้านนะฮะ โอเค เอามาคุมพื้นที่ทางนี้ใช่ไหม ก็น่าจะเป็นเช่นนั้นนะอ่ะแล้วตรงนี้ว่ายังไงฮะฝั่งสีเขียว MCV ออกมาแล้วนะฮะเป็น MCV ตัวใหม่นะ กลางเลยนะครับเป็น Construction Yard นะฮะจังหวะนี้ก็จะได้สร้างสิ่งก่อสร้างเพิ่มเติมนะฮะ แล้วยังไงฮะฝั่งสีแดง ตอนนี้สีแดงยังไม่บุกนะฮะมีแต่กันบ้านอยู่นะ ส่วนฝั่งสีเขียวก็ส่ง Stealth เข้ามาharassment เรื่อยๆนะ คอยป่วนนะเหมือนว่าซื้อเวลานะครับ แล้วจังหวะนี้ฝั่งสีแดงว่ายังไงครับ ก็ยังไม่บุกนะฮะ แต่ว่าเคลื่อนทัพเข้ามาทำ zone control โดน Spectre ยิงแตก ยกฝูงเลยนะ Rifleman นะฮะต่อหน้าต่อตา เรายิงถล่มตรงนี้เนี่ยมัน ฝั่งสีแดงเขาจะเข้ายังไง ถ้ามาตรงนี้เพราะว่า damage น่าจะ splash มาโดนแถวนี้พอดีนะฮะ และตรงนี้ กองทัพฝั่งสีแดงไปไหนหมด ตรงนี้มีรถเก็บแร่สภาพยับเยินนะ เลือดแดง แต่ไม่มีไฟนะ <laughs> เราจะไปเก็บแร่ตรงไหนนะครับ ตอนนี้ก็ จะถึง 21 นาทีแล้วนะ ยังไม่รู้ผลแพ้ชนะนะครับ ต่างฝ่ายต่าง เท่าเทียมกันนะ จังหวะนี้ทัดเทียมกันเลยนะ แล้วตอนนี้ฝั่งสีเขียวสร้างวีนอมออกมานะ จาก สนามบินรูปร่างที่เป็นหอคอย <laughs> Air Tower นะ ตรงนี้ Tiberium Chemical Plant โรงงานผลิตอาวุธเคมีจากไทบีเรียมนะฮะ ก็คงเข้าใจได้ไม่ยากนะครับ <laughs> ตรงนี้ <coughs> ฝั่งสีเขียวส่งวีนอมบินออกมา แล้วยังไงครับ โอเค น่าจะมาเจอกันตรงนี้นะครับ Predator โดน Stealth กับ Venom ยิงแตกไปแล้วนะ คือฝั่ง nod เนี่ยเป็นฝั่งที่ทำ harass ทำ scout หรือว่าทำ hit and run ได้ดีมากๆเลยนะ เพราะว่ากองทัพส่วนใหญ่เนี่ยเป็นกองทัพที่ unit เคลื่อนที่เร็วนะฮะ แต่ว่าข้อเสียคือเลือดจะน้อยนะ นั่นแหละครับ ในขณะที่ฝั่ง gdi เนี่ยเคลื่อนที่ช้าแต่เลือดเยอะนะฮะ ยิงหนักหน่วงนะครับ มันก็ต้องแลกกันนะ แต่ว่าฝั่ง scrin นี่รู้สึกว่าจะเป็นฝั่งที่ อาจจะต้องเน้นจำนวนนะ ประมาณนั้น แต่ว่า อ้าว Air Tower บึ้มไปแล้วนะ แล้วตรงนี้ว่าไงครับ โอ้โห Venom บินสวนพิทบูอย่างนี้เลยนะฮะ ร่วงไป1ลำนะ จังหวะนี้ก็ยังเหลืออยู่นะครับ ไหนขอซูมดูใกล้ๆสิ โอ้ มันเป็นพื้นผิวอย่างนี้นี่เองนะ เป็นตัวโมเดลอย่างนี้นี่เองนะ โอเค แล้วตรงนี้ว่ายังไงฮะ ฝั่งสีเขียวส่ง Stealth Tank เข้ามา เก็บพิทบูไปได้อีก1คันนะ แล้วตรงนี้มาฟคันใหม่ออกมาแล้วนะ สร้างอยู่ไหนเอ่ย สร้างจากนี่นะฮะ Reclamator Hub นะฮะ ก็ทำหน้าที่เป็นโรงรถปกตินั่นแหละนะฮะ เพียงแต่ว่าจะสามารถสร้าง รถถังมาฟออกมาได้นะ ซึ่งโรงรถปกติสร้างไม่ได้นะ ประมาณนี้แล้วตรงนี้ว่ายังไงครับ มาฟบุกเข้ามา เดี่ยวๆอย่างนี้เลยนะ ส่วนฝั่งสีแดง เอ้ย สีเขียวก็อวตาร มาอย่างนี้เลยนะ ตรงนี้ วีนอมต้องมากระหน่ำยิงนะ ตรงนี้ร่วงไปอีกหนึ่งนะครับ เอ้ย ตรงนี้อะไรเนี่ย อ๋อ มีพิทบูอยู่แล้วนะ โอ้โห สีเขียว ยากเลยฮะ งานนี้ ตรงนี้มาฟพยายามหลบหนีออกจากวิถีการยิงของสเปกเตอร์นะฮะ แล้วยิงไปโดนซากอวตารด้วยนะเนี่ย โอ้โห แล้วจังหวะนี้ สีแดงส่งพิทบูเข้าไปตายเล่นนะฮะ ฝั่งสีเขียวจะแก้ทางอย่างไร อาจจะใช้ Supersonic Airstrike ในการเคลียร์ฝูง Venom อีกที ก็เป็นไปได้นะแต่ว่าจริงๆนี่ Supersonic Air Attack หรือ Air Strike วะ Air Attack นั่นแหละ เป็น Support Power ที่ฝั่ง gdi ไม่ค่อยใช้ให้เห็นกันนะ เพราะว่ากองทัพศัตรูส่วนใหญ่นี่เขามักจะไม่เล่นอากาศยานกันนะฮะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย MaRV แตกไปอีกคันหนึ่งแล้วนะ ต้องสร้างใหม่นะครับในจังหวะนี้ แล้วตรงนี้ว่ายังไงเอ่ย โอ้ Stealth Tank เข้ามาแล้วนะ โอ้โห มายิงรถเก็บแร่แตก รถเก็บแร่อาจจะแตกเพราะว่าโดนกระสุนของ Juggernaut พวกเดียวกันก็ได้นะ แต่ที่แน่ๆนะครับ สีเขียวเข้ามาตรงนี้ อ้าว แล้วก็ยังไงครับ สแกนพื้นที่เจอนะ คือต้องเอาลงให้ได้นะ เอาลงไม่ได้นี่งานยากเลยนะ มาโปรยระเบิดที่ทุ่งไทบีเรียมเรียบร้อยครับผม โอ้โห ทั้งรถถังทั้งทหารนะ เข้าไปก็โดนกับระเบิดนะครับ บึ้มแต่ทุย บึ้มใส่หน้านะครับ เรียบร้อยฮะ แล้วยังไงครับ Stealth Tank ก็ยังอยู่นะ แต่ คุณมองเห็นได้ไงอ่ะ อ๋อ เวลายิงมันจะเปิดเผยตัวตนนะ ผมก็ลืมนะ <laughs> อ่ะ Juggernaut Husk ยังอยู่นะฮะ พวก Heavy Unit เวลาตายแล้วเนี่ยมันจะเหลือเป็นซากนะ ให้คุณสามารถเอา Engineer เข้ามา เขาเรียกว่าอะไรนะ เข้ามาขับ เข้ามาซ่อมมันได้นะ นั่นแหละ อันนี้บอกไว้เผื่อใครไม่รู้นะ เผื่อมือใหม่เข้ามาดูนะ ตรงนี้ ว่ายังไงครับ Zone Trooper 1 Squad นะฮะ กับ Rifleman Squad นะครับผม จังหวะนี้มีการเคลื่อนทัพกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ จาก ฝั่งสีแดงนะครับ สีเขียวก็เช่นกันฮะ นำมาด้วยอวตาร3ตัวนะครับ แนวหลังมันมี Spectre นะฮะ แต่ว่าฝั่งสีแดงรู้สึกว่าจะมีแต่ทหารปืนกลนะฮะ จังหวะนี้แล้วในขณะเดียวกันมี Venom เข้ามาอีกแล้วนะ เข้ามาเคลียร์ทหารนะครับ โอ้โห โอ้โห ร่วงเป็นใบไม้เลยนะ และจังหวะนี้ไม่ฮะ ฝั่งสีแดงมีกองทัพอีกฝูงหนึ่งนะครับ แต่ว่าเจอ Venom เข้าไปมันก็สู้อะไรไม่ได้อยู่แล้วนะ เอา Venom สนใจยิงทหารไม่สนนะครับ เข้ามาณจุดนี้เลย ทำอะไรเนี่ย ทำไมตรวจจับล่องหน Detect Stealth ฝั่งสีแดงมี unit ล่องหนด้วยเหรอ ฝั่ง gdi เนี่ยนะ แต่ว่าตอนนี้ โอ้โห ฝั่งสีแดงไม่เหลืออะไรแล้วนะ GG ครับ ถ้าเป็นอย่างนี้นี่ ต่อให้กดทหาร กดสร้างทหารมาก็ไม่มีประโยชน์นะ Venom คุมหน้าบ้านอยู่แล้วนะ เรียบร้อยครับ ออกมาก็ตายหมดนะ โอ้โห แล้วฝั่งสีแดงรู้สึกว่ากองทัพก็น่าจะเหลือแค่นี้ใช่ไหมฮะ เรียบร้อย ตรงนี้ว่าไงครับ MCV เข้ามา อุ้ย คอมมานโด เกือบพังนะ คอมมานโดว่าไงฮะ เข้าไปทำลาย MCV ไม่ได้นะครับ แต่ว่าเจอ Venom เข้ามาแล้วคอมมานโดมันยิงอากาศไม่ได้เรียบร้อยครับผม ตายนะฮะ เป็นท่าตายที่แบบดูอลังการมากเลยนะ กว่าจะล้มได้นะครับ ตรงนี้โรงเก็บแร่เรียบร้อยครับผม Unleashed has been defeated นะฮะ แพ้อย่างเป็นทางการนะฮะ ไม่ได้กดยอมแพ้ด้วยนะ แพ้ตามระบบเกมเลยนะ โอ้โห จำนวน unit ฝั่งสีเขียวก็เยอะนะในช่วงท้ายเกมสิ่งก่อสร้างก็เช่นกันนะครับ ทรัพยากรไว้ครับ ค่อยกันไปค่อยกันมาไปบรรจบกันที่ท้ายเกมนะฮะ โอ้โห สรุปชัยชนะได้ตกเป็นของคุณวินฟอร์ฟันฝั่งสีเขียวนะ หลังจากเวลา ที่ยาวนานนะฮะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ